สวัสดีครับ เดี๋ยวรอรอพ่อแม่พี่น้องก่อน รอสมาชิกก่อนนะครับอ่ามาแล้วเก้าท่านสิบเก้าท่านนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับนะ มาคุยกันในวันหวยออกนะครับ วันที่สิบหก ในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ผมก็จะมาย้ำข้อมูลเดิมนะครับ แล้วก็มาแวะมาทักทายทำตัวตามสบายในวันที่หวยออกแล้วกันนะครับผมนะ ก็ท่านใดที่เข้ามาน่าจะเห็นรูปหน้าปกผมแล้วเนาะนะยืนยันตามนั้นนะครับนะยืนยันตามนั้นหน้าปกเนาะวิ่งสองบนนะครับ วิ่งสองบน เอาไปเล่นล่างด้วยก็ได้นะครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเอ่อเรื่องที่จะคุยหัวข้อเรื่องแรกก็คือ เลขดับนะครับเอาไม่ใช่สิเลขอั้นอั้นเยอะจริงๆ <laughs> นะอั้นทุกตัวเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ต้นหอมนะครับเดี๋ยวผมขอดูเลขอั้นนิดนึงนะครับ เอาข้อมูลเลขอั้นมาเล่าให้ฟัง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้สวัสดีครับ คุณโรสไลน์นะครับ ก็สองเก้าล่างสวยค่ะตาคุณตาตาครับผมสองเก้าล่างนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ้าวทำไมผมหาข้อมูลเลขอันไม่เจอนะครับไลฟ์สดนี้ผมก็จะมาย้ำข้อมูลเดิมอะเนาะนะครับย้ำข้อมูลเดิมสวัสดีครับ คุณอำไพคุณชื่อเวฟคุณสุภวรรณนะครับอ่าทักทายไปแล้วไม่เป็นไรนะครับอันเกือบทุกตัวแหละตัวเลขที่ผมแบ่งปันไปก็อั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอั้นเมด <laughs> สิมีตัวใดซื้อที่นี่ <laughs> นะครับ คือ ไม่ต้องขายนะครับคนขาย <laughs> นะ คนขายไม่ต้องขายคนซื้อจะได้ไม่ต้องซื้อเนาะเพราะว่า อั้นกันทุกตัวเลย ก็ไม่รู้จะ <laughs> คือ ถ้ามันออกเลขอั้นมาเนี่ยนะครับถ้าผลหวยออกมาตรงกับเลขอั้น อันดับแรกก็คือ หกห้าห้าหกเห็นโชว์ให้ดูกะว่าจะ มาซื้อใต้ดินอั้นซะงั้น อั้นมากๆนะครับ ถ้ามันออกเลขอั้นมางวดหน้า อั้นเยอะอีกผมว่านะครับ แต่ถ้ามันไม่ออกตรงเลขอั้น ไม่ใช่เราอะไรหรอกนะครับแต่ละสำนักแต่ละเจ้าแต่ละอาจารย์ให้เลข งวดที่แล้วอ่ะ น่าจะเข้าเกือบทุกอาจารย์นะครับอาจารย์ดังๆหลายๆท่านเนาะ ให้มาแล้วมันเข้า เข้ากันเยอะนะครับถูกกันเยอะแล้วทีนี้เลขดังมันเข้างวดที่แล้วเนาะ ก็เลยทำให้งวดนี้ เลขดังจากอาจารย์ท่าน ดังๆเนี่ย เกือบทุกสำนักนะครับมันก็เลยอั้นไปด้วยเจ้ามือก็เลยพลอยไม่กล้ารับเนาะอะไรประมาณนั้นแหละ ก็ เลขงวดนี้ก็ดันไปตรงกับเลขอาจารย์ดังเขาด้วยเลขที่มัน เข้างวดที่แล้วด้วยเนาะก็เลย พลอยให้ของเรามันตรงกับเลขอั้นนะแต่ก็มีบางตัวเนาะ เลขผมมันมีอยู่หกตัวนะครับ อ่า เจ็ดสี่สองห้าหนึ่งหกเนาะ มันก็อั้นหมดนะ <laughs> เลขเจ็ด เจ็ดสองห้า หกสองเจ็ดก็ยังอั้นเลยนะครับ โอ้หกห้าสองในเว็บให้บาทละหนึ่งร้อยโอ้ พอๆกันกับโต๊ดเลยเนาะ ก็ ถ้าให้จ่ายบาทละหนึ่งร้อยน่ะ ก็ไม่ต้องเล่นสามตัวตรงครับเล่นสามตัวโต๊ดไปเลย <laughs> ซื้อ ซื้อสามตัวตรงอ่ะร้อยคูณร้อยเนาะร้อยคูณร้อย <laughs> ก็ใส่โต๊ดไปอย่างเดียวเลยสองร้อยสองร้อยพอ นะครับ โอเคครับผมตัวเลขที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆเนาะเป็นเพียงตัวเลขที่ได้มาจากการ ดูข้อมูลผลหวยย้อนหลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลในการ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันเนาะนะเรารู้กันแล้วกันนะครับ ถ้ามันอั้นกันอย่างนี้ก็ ผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะครับเป็นข้อมูลที่ผมเผยแพร่ในงวดที่แล้วเนาะ อันนี้เป็นปักหลักสองตัวบนนะครับปักหลักสองตัวบน ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับในงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับไม่เข้าเนาะ หลักสิบนี่เลขสี่เลขศูนย์เลขหกเลขสองนะครับ หลักหน่วยนี่เลขเก้าเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสี่เลขสามนะครับ นะ ก็เอามาวินเป็นเลขชุดสามตัวเอาสองตัวก็จะได้ ผมไม่ได้วางบนโต๊ะนะครับมันอาจจะสั่นๆนิดนึง ยี่สิบชุดนะครับ เพราะว่า หลัก หลักสิบนี่มีสี่ตัวหลักหน่วยมีห้าตัวนะครับบิน วินแล้วก็ได้ตามนี้นะครับ ยี่สิบชุดเป็นข้อมูลเดิมนะครับจากงวดที่แล้วด้วยนะครับ แต่งวดที่แล้วไม่เข้านะงวดที่แล้วนุ่นไปอยู่ปักหลักล่างเลยนะครับทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลย ก็จะมีสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ หก สี่ หก สามนะครับ สอง เก้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง สามเนาะอันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่าเมื่อคืนนะครับไลฟ์สดไปเมื่อคืนนี่ไม่ได้เล่าเนาะ ถ้าเชื่อมั่นในเลขปักหลักยี่สิบชุดเนี่ย ทำเป็นเลขชุดสามตัวได้เนาะ นะครับโดยนำ เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์นะครับมาวางหลักร้อย ทั้งยี่สิบชุดเนี่ย ก็จะได้ ก็จะได้สองร้อยชุดเนาะ <laughs> สองร้อยชุดนี่ลองไปคำนวณดูถ้าเล่นเฉพาะยี่สิบ สองร้อยชุดนี่จะกำไรไหม <laughs> นะครับ ถ้าไม่ชอบเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามนี่ก็ตัดเลขหามออกไปเนาะก็จะลดจำนวนไปหรือถ้าใครมีเลขดับนะครับ ก็ตัดเลขดับออกไป ส่วนเลขดับในสูตรของผมงวดนี้เนาะก็จะเป็น เลขเก้าเลขแปดเลขศูนย์แล้วก็เลขสามนะครับ นะ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้อันนี้ผมมานำเสนอให้ให้ฟังเพราะว่าเลขอันมันเยอะนะครับเลขอันมันเยอะ <laughs> ผมเลยหาทางเลือกให้นะครับแต่ตัวสรุปของผมก็คือเลขสองนะครับนะ เลขสองบนนั่นแหละ เลขหกตัวก็มีเจ็ด สี่ ห้า สอง หนึ่ง หกเนาะเจ็ด สี่ ห้า สอง หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก ตามนั้นนะครับผม ส่วนปักหลักล่างที่มันเข้างวดที่แล้วนะครับนะ งวดนี้ก็สามารถนำมาใช้ต่อได้เนาะ มันมีสามสิบชุดเนาะ ผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังอีกรอบนึงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันชัดๆว่า เผื่อใครจดไม่ทัน อันนี้งวดที่แล้วเข้าแปดสามนะ อันนี้ปักหลักล่างอย่างเดียวนะครับสามสิบชุด หลักสิบก็จะมีสาม สี่ สอง ห้า แปดนะครับหลักหน่วยก็จะเป็น เก้า ห้า หก สาม เจ็ด แปด บินเป็นเลขชุดสาม สองตัวแล้วก็จะได้สามสิบชุด สาม เก้า สาม ห้า สาม หก สาม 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 เจ็ด สาม แปด สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สอง ห้า สอง เก้า สอง หก สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด ห้าเก้า ห้าห้า ห้าหก ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดเก้า แปดห้า แปดหก แปดสาม แปดเจ็ด แปดแปด แปดสาม ออกงวดที่แล้วแล้วนะครับนะ ห้า ห้าแปด ก็ออกงวดที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะลดต้นทุนนะครับคิดว่ามันจะไม่มาซ้ำอีกก็ตัดออกเลยก็ได้เนาะ นะครับ วันนี้วันพฤหัสเนาะ ก็ ท่านใดที่เดี๋ยวถ้ามีเวลานะผมจะทำหวยฮานอยให้สำหรับท่านที่เป็นสายหวยฮานอยด้วยนะครับ คือมาคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมมาคุยสบายๆนะครับในวันที่หวยออกไม่ต้องเครียด เลขอั้นมันเยอะเกินนะครับ แล้วถ้า ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันอั้นเยอะจริงๆอ่ะนะครับ บางบางตัวก็จ่ายครึ่งเนาะจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าสามารถลงทุนได้ก็ลงทุนดีดีกว่าเสียดายนะครับถ้ามันออกมาจริงๆนะครับแต่ถ้ามันอั้นเขาไม่รับ สบายๆไม่ต้องซื้อนะครับนะ มันออกมาก็เสมอตัวนะครับไม่ต้อง <laughs> หรือ นะครับหรือถ้าบาง สมาชิกบางคนก็ทักมานะครับไปซื้อแล้วนะครับ เขาตัดออกมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ หรือซื้อแล้วถูกเขาไม่จ่ายก็มีนะครับ อันเยอะจริงๆโอเคครับผมนะ ก็ เลขผมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับนะเลขที่ผม ให้ไปเมื่อคืน ตัวเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง นะครับแค่ผมมาย้ำมาทักทายนะครับในวันที่ เราน่าจะทำตัวสบายๆกัน นะครับผม ส่วนท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับนะที่เชื่อมั่นในแนวทางเพราะว่า ผมก็บอกแล้วเนาะว่าผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหน ข้อมูลตัวเลขที่ผมนำเสนอเป็นเพียงข้อมูล ที่ได้มาจากการวิเคราะห์มโนผลหวยย้อนหลังเท่านั้นนะครับผมเรียกว่ามโนเลยนะ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับนะ ตัวเลขต่างๆที่ที่ไม่ว่าจะเป็นผมหรือ อันเยอะมากจะไม่ซื้อ เยอะงงเลยด้วย <laughs> งงเลขเลย นะครับก็ โดยส่วนตัวผมนะครับเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับ มันคือการคาดเดาเนาะไม่ว่าจากสำนักไหนสูตรใดก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเป็นการคำนวณก็สูตรคำนวณเราคนที่คิดค้นขึ้นมาเองอ่ะก็คิดค้นจากจินตนาการทั้งนั้น <laughs> นะครับวิธีการก็มโนกันไปนะครับ สายอันนี้สายคำนวณสายสถิติเนาะส่วนสาย สายไสยศาสตร์ก็ ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะมันก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเกิดจาก จากตรงนี้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับ จะตามอาจารย์ท่านใดตามสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมเชื่อเลยอย่างหนึ่งว่า ถ้าเขาเคย พาคุณถูกหวยเคย ให้หวยคุณเข้าคนถูกเคยให้หวยคนถูกอะนะครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการโฆษณาตัวเองไหม <laughs> นะครับก็ตามเขาไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าไม่เคยถูกหวยกับเขาเลย นะครับสามจากสามงวดติดต่อกันเนี่ยหรือสองงวดก็พอแล้วนะครับเกินพอแล้วสองงวด <laughs> สามงวดเกินพอนะครับสองงวดไว้พิจารณาเนี่ย นะครับ ก็เลิกตามได้แล้วนะครับหาหาที่ใหม่ตามดีกว่าหรือถ้าคุณมีสูตรของคุณเองอยู่แล้วก็ เชื่อมั่นในแนวทางตัวเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นเอ่อ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผมแค่ว่าแวะมาทักทายมาอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ เสี่ยงโชคในวันนี้หรือทุกๆวันนะครับ <laughs> เพราะเพราะมีรายการให้เสี่ยงโชคทุกวันเลยเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยนี่ทุกวันเลยนะครับ ยังมีคนให้ผม วิเคราะห์หวยยี่จีด้วยนะนะขอขอนอกเรื่องหวยไทยนิดนึงเพราะว่า หวยไทยผมพูดไปหมดแล้วนะครับก็จะไม่มีนอกเหนืออะไรไป มากกว่านี้นะครับ หวยลาวหวยฮานอยเนี่ยผมก็ได้ <laughs> ผมทำตามคำเรียกร้องของสมาชิกเนาะนะครับ ยังมีสมาชิกให้ผมเรียกร้องให้ผมทำหวยยี่จีโอ้โห พอมาดูเลขดับดับเพียบอีกงงเลย <laughs> ดูเป็น เลขดับนะครับดูเป็นเจ้าเป็นเจ้าไปนะครับ มีอยู่สิบเจ้าก็ดับสิบตัวนะครับ มีอาจารย์อยู่สิบท่านเลขก็ดับสิบตัวครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ขอบคุณมากครับพี่ต้นหอมแบบนี้ คุณพี่ต้นหอมน้องต้นข้าวเนี่ยตามผมไปทุกที่ครับไม่ว่าจะเป็นเฟซเฟซบุ๊ก ไลน์ <laughs> นะครับ เพจ Facebook ไปหมดเลยนะครับขอบคุณมากๆนะ โอเคผมพูดถึง นอกเรื่องอะเนาะหวยลาวหวยฮานอยหวยไทยเนาะ ก็ ผมก็ตามตามคำขอเนาะก็มีเข้ามีหลุดบ้างเช่นกันนะครับผมดูสถิติเป็นหลักเนาะสถิติย้อนหลังเป็นหลัก ส่วนหวย หวยยี่จีเนี่ยผมเริ่มสังเกตแล้วแหละนะครับ วิธีการมีวิธีการอยู่นะแต่กำไรมันจะน้อยหน่อย ตามทั้งกำลังวันทั้งชุดเต็มนะครับ เอ่อถ้าจะตามนะครับผมแนะนำให้ตามสองตัวหรือสามตัวอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าตามทั้งสองตัวสามตัวเนี่ย ก็ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับแต่ละคน ถ้าตามสามตัวบนนะครับ มันจะมียี่สิบชุดเนาะ ถ้าตามกำลังวันด้วย ตามชุดเต็มด้วยจะเป็นสี่สิบชุด ถ้าเข้าโต๊ดมา ในสี่สิบ สิบชุดเนี่ย อย่างน้อยๆก็กำไรนะครับนะ เลขชุดเต็ม ยี่สิบชุด เลข ชุดตารางวันยี่สิบชุดเป็นสี่สิบชุดนะครับอันนี้พูดถึงสามตัวนะครับ ส่วนสองตัวเนี่ยมันเยอะเกินนะครับสองตัวแค่ชุดเต็มชุดเดียวก็สามสิบหกชุดชุดกำลังวันนี่ก็สามสิบหกชุด นะ เพราะฉะนั้น ถ้าถ้ามันเข้าก็โอเค หนูเอาแค่สามตัวนี่คือคนที่เล่นเป็น <laughs> นะ นะครับ อีกคนนึงนะครับคุณ คุณนิตยาเนาะคุณนิตยานี่เข้าทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวดเลยถูกหวยทุกงวดน่ะ เป็นสมาชิกในในไลน์กลุ่มไม่ไม่มีกลุ่มสิในไลน์ด้วยนะครับเป็นสมาชิกผมด้วยแล้วก็ตามดูคลิปหวยกำลังวันแล้วก็ชุดเต็มด้วย คนอะไรซื้อหวยถูกทุกงวด นะครับ สุดยอดมาก ผมเองอ่ะเป็นคนใบ้หวยนะครับบอกตรงๆเลย ปีนี้ ผมเพิ่งถูกลอตเตอรี่แค่ใบเดียวเอง <laughs> มีเลขวิ่งบนแม่นๆเปล่าครับ อ้าว ผมทำเป็นเลขเอ่อ รูปเอ่อหน้าปกไงครับนะหน้าปกไงที่ผมโพสต์ไว้หน้าปกนะ เลขวิ่งบนผมนะครับไม่รู้จะแม่นไม่แม่นเนาะแต่ก็ดูไว้ก่อนแล้วกัน นี่ ผมว่าจะยุติการไลฟ์สดแล้วนะแต่มีสมาชิกเข้ามา ผมก็แบ่งปัน สองครับผม แม่นไม่แม่นรอดูกันตอน หลังหวยออกนะครับผมไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะแม่นไหม นะแต่ว่า งวดที่แล้วเข้านะเข้าเลขห้าอยู่นะนะครับ งวดที่แล้วเข้าเลขห้าอยู่นะ งวดนี้ไม่รู้ จะมาไหมนะครับแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มา มาแน่นอนนะครับ หลักสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้มาหลักหน่วยหรือหลักร้อย นะครับ สองสี่ครับอาจารย์ <laughs> นะครับ โอเคนะครับเอ่อ มัน เวลาเท่าไหร่เนี่ยจะ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วผมยัง โอ้จะห้าโมงเช้าแล้วผมยังไม่ได้ทำฮานอยนะครับ ให้สมาชิกเลย ก็ เลขคาดการณ์นะครับเจ็ดสี่สองห้าหนึ่งหกนะครับวิ่งบนตัวเดียวคือเลขสองนะครับส่วนวิ่งล่างผมขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้สมาชิกนะครับ สงสัยจะรูดสองศูนย์ถึงสองเก้าเลยอ่ะจัดไปครับผม คุณ พันนิพันลีนะครับนะ ก็ตามนั้นนะครับข้อมูลผมจะแบ่งปันก็เป็นข้อมูลเดิมนะครับไม่มีอะไร นอกเหนือไปจากนี้แล้วนะครับ ผมเออ ผมเล่นไปแล้วตัวนี้เดี๋ยวผม อันนี้ผมตามมา แปดปีแล้วเนี่ย <laughs> ผมจะเขียนตัวไหนดีเนี่ย ผมตามมาแปดปีแล้ว ไม่แปดปีสิ ผมมาทำงานที่โคราชนี่ อยู่โรงงานสิบห้าปี นะครับ แล้วอยู่โคราชนี่ก็โอ้โหตั้งแต่อายุยี่สิบสองอันนี้สี่สิบ โอ้จะยี่สิบปีแล้วเนี่ย ผมตามเลขนี้มาสิบกว่าปีแล้วครับ คือ อันนี้ผมผมจัดไปแล้วนะ ผมจัดไปแล้ว <laughs> ผมจะจัดเอ่อ ที่มันตรงข้ามกับเลขผมในวันนี้เลย เพราะว่า งวดไหนที่ผมตามเลขตัวเองเนาะ จะพาสมาชิก ซวยไปด้วยนะครับเอาตรงๆนะเล่นหวยตัวเองเนี่ยไม่เคยเข้าเลย พอดีเลขสามอันดับในสูตรของผมนะครับ เลขสามอันดับในสูตรของผม ผมก็เลยจะจัด เลขสามเลยนะครับหนึ่งหกสาม นะ หนึ่งหกสาม แถมทะเบียนรถยัง <laughs> โอ้ไม่เอาแล้วพอละทะเบียนรถ หกหนึ่งห้าศูนย์ นะครับทะเบียนรถหกหนึ่งห้าศูนย์ อันนี้ไม่ตามนะก็เล่าให้ฟังเพราะว่าผมก็ชอบเหมือนกัน หนึ่งหกสามนี่ผมจัดไปแล้วนะนะครับส่วนหกหนึ่งห้าศูนย์นี่ผมเล่าให้ฟัง นะครับผมเล่าให้ฟัง ผมจะ ในความรู้สึกเนาะเพราะว่าเลขมันใกล้ตัวผม ทุกทุกงวดที่ผ่านมาเลขใกล้ตัวทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น หมายเลขโทรศัพท์ลงท้ายขึ้นขึ้นบนอะไรพวกนี้นะครับ ทะเบียนบ้านพวกนี้บ้านเลขที่ โอ้มันอยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละทะเบียนมอเตอร์ไซค์เงี้ยนะครับ โอเคครับผมนะ แค่นี้แล้วกันก็ผมขอตัวมาทำอย่างอื่นก่อนต่อจากนี้ ยังไม่เข้าสวนเลยนะครับเดี๋ยวจะไปปลูกผักต่อ ชอบห้าหนึ่งหนึ่งห้า วันนั้นผมจับได้เลขเออผมลืมจะเล่าเลย ผมจับได้เลข สองหกเจ็ดเลขอั้นครับผม สองหกเจ็ดวันนั้นจับฉลากได้เลขสองหกเจ็ด พอผมจับฉลากมาสามงวดแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณธนกรธนกร เข้าไปสองงวดนะครับเข้าล่างทั้งสองงวดเลยเข้างวดที่แล้วเข้าแปดสามเนาะ งวดนี้งวดก่อนไม่เข้างวดวันที่หนึ่งมิถุนาเข้าสองสี่ นะครับงวดนี้ สองหกสอง สองเจ็ดหกหรือสองหกเจ็ดนี่แหละนะครับสามตัวนี่แหละ นะครับ บ้านเลขที่ผมเหรอ บ้านเลขที่หกหกหกทับสาม นะครับหกหกหกทับสาม นะ เพราะฉะนั้น เลขมันไม่ไกล <laughs> เลขมันไม่ไกลจาก จากเลข ที่ผมโชว์ให้ดูเลยนะครับหกหกทับสามตามนั้นครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาทีหลังนะครับนะเข้ามาเพิ่งเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ขอบคุณ ทั้งเจ็ดสิบท่านที่ยังดูอยู่นะครับหวังว่า ข้อมูลที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้นะครับแค่มาเล่ามาพูดมาคุย กันตามภาษาพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับบางท่านก็เป็นอ่าเป็นพ่อเป็นแม่เลยนะครับบางท่านก็เป็นพี่เป็นน้องนะครับ โอ้ยอันนี้เออผมอ่านคอมเมนต์อยู่ผมลืมเล่านะฝันว่า พ่อตายแกอายุเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า โอ้อายุยืนมากเลยนะเนี่ย นะครับโอ้ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเนี่ยเราจะถึงเจ็ดสิบไหมเนี่ย นะครับถือว่าอายุยืนมาก เออ ความฝันนี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะก็ เพราะว่าผม ไม่ได้สายทำนาย <laughs> ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ แต่ก็ถ้ามีตัวเลขอยู่ในมืออยู่แล้วนะนะครับตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องอยู่ในมืออยู่แล้ว มันก็น่า จะนำไปใช้งานได้เนาะ นะครับเพราะความบังเอิญมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ แม้แต่ตัวเลข ที่มันออกทุกๆงวดงวดที่แล้วออกแปดสาม นะ ผมอยู่หมู่แปด บ้านเลขที่หกหกหกทับสาม หมู่แปด <laughs> ก็แปดสาม ข้างบน ข้างบนออกห้าแปดเนาะ ลงท้ายไอ้ อะไรนะ หมายเลขโทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่งอ่ะ มันลงท้ายด้วยแปดห้า มันก็ประมาณนั้นแหละนะ ซึ่งความบังเอิญมันเกิดขึ้นตลอดเวลาโอเคครับผม ก็ท่านใดที่เข้าเพิ่งเข้ามาต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขออนุญาตฝัง stream สดไว้ให้ดูย้อนหลังแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไลฟ์สดครั้งนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่ยังดูอยู่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ รวยรวยรวยครับ